น้องน้องโมเนี่ยนะคะก็เป็นเด็กดีคือว่ารับมาเลี้ยงอะค่ะ แล้วโตมาก็ด้วยว่าพ่อแม่เลี้ยงดูก็ต้องกตัญญูเวลามาโรงเรียนก็ได้คุณครูสอนสั่งก็ต้องกตัญญูเชื่อฟังมันจะทำให้ความเป็นคนสมบูรณ์ขึ้น ท่านกตัญญูมากท่านมีงานเยอะทรงงานเยอะมากมายแต่พระองค์ก็มีเวลาให้ให้แม่ให้กับสมเด็จย่าดูแลทุกอย่างท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในทุกด้านทุกเรื่อง
ความกตัญญูเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง เราต้องตอบแทนผู้มีพระคุณเมื่อมีโอกาส